안녕하세요 สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sutasinee สุขแสง รหัส 6512417053 จากสาขาภาษาญี่ปุ่นค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศเกาหลีและประเทศญี่ปุ่นค่ะ ปัญหาความขัดแย้งระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้มีประวัติศาสตร์กันมายาวนานมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้ยึดครองคาบสมุทรเกาหลีในปี 1910 ถึงปี 1945 และยังมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 รวมถึงข้อพิพาทดินแดน และยังมีปัญหาความขัดแย้งทางเศรษฐกิจและด้านการเมืองในปัจจุบันค่ะ
Comfort Woman ประวัติศาสตร์บาดแผลระหว่างประเทศเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นค่ะ Comfort Woman หญิงบำเรอ ใช้เรียกผู้หญิงที่ถูกใช้บำเรอหรือปรนนิบัติทหารญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมาจากดินแดนที่ญี่ปุ่นเนี่ยได้เข้ายึดครองค่ะ นับตั้งแต่ช่วงเริ่มขยายจักรวรรดิจนถึงช่วงสงครามโลกปี 1905 จนถึงปี 1945 ปัจจุบันนะคะก็ยังเป็นปัญหาทางการเมืองและศักดิ์ศรีของชาติที่แก้ไขไม่ลงตัวค่ะ ค่ะ Comfort Woman ปัญหาผู้หญิงบำเรอนะคะ เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ตั้งแต่ปี 1932 จนถึงปี 1945 ญี่ปุ่นเนี่ยได้จัดตั้งสถานบำเรอแห่งแรกในเซี่ยงไฮ้ และขยายระบบนี้ไปทั่วเอเชีย ทั้งเกาหลี จีน ฟิลิปปินส์ และอินโดนีเซีย ผู้หญิงประมาณ 200,000 คนนะคะ ถูกบังคับให้ทำงานในสถานบำเรอ หลายคนถูกล่อลวง หรือถูกบังคับโดยทหารญี่ปุ่นค่ะ สิ่งที่ผู้หญิงบำเรอจะต้องเจอนะคะ นั่นก็คือการถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจอย่างรุนแรง สุขภาพทรุดโทรม บางคนเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตจากการถูกทรมาน ผู้ที่รอดชีวิตเนี่ยก็จะเผชิญกับความอับอาย แล้วก็ถูกตีตาทางสังคมค่ะ ส่วนบางคนเนี่ยก็ไม่กล้าเปิดเผยเรื่องจนอายุมากแล้วค่ะ หลังเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่สองได้จบลง ทางญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ปกปิดเรื่องนี้เอาไว้ จนกระทั่งคิมฮักซุนผู้หญิงคนแรกในเกาหลีได้ออกมาเปิดเผยต่อสาธารณะ และเป็นพยานถึงประสบการณ์ของเธอในฐานะหญิงบำเรอสำหรับกองทัพญี่ปุ่น เธอให้การและเป็นพยานในวันที่ 14 สิงหาคม 1991 ในเดือนธันวาคม ปี 1991 เธอยื่นฟ้องคดีแบบกลุ่มต่อรัฐบาลญี่ปุ่นเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามค่ะ หลังจากที่เรื่องราวถูกเปิดเผยนะคะ ทางเกาหลีก็ได้ประท้วงและเรียกร้องให้ญี่ปุ่นเนี่ยได้ออกมาขอโทษ และได้สร้างอนุสาวรีย์ The Statue of Peace เพื่อรำลึกถึงผู้เสียหายในเหตุการณ์นี้ค่ะ ส่วนทางญี่ปุ่นเนี่ยในปี 1993 ได้มีแถลงการณ์โคโนะออกมาขอโทษอย่างเป็นทางการ ในปี 1905 ญี่ปุ่นได้จัดตั้ง Asian Women's Fund หรือก็คือการสร้างกองทุนเพื่อทดแทนต่อผู้เสียหาย ในปี 2015 ญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ได้ทำข้อตกลง ทางญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องจ่ายเงินจำนวน 1,000 ล้านเยน ให้ผู้เสียหายค่ะ และในปัจจุบันนะคะ เกาหลีเนี่ยก็ยังมีการตั้งการชุมนุมประท้วง หรือที่เรียกกันว่า The Wednesday Demonstration เป็นการประท้วงรายสัปดาห์ในเกาหลีใต้ ซึ่งมุ่งหวังที่จะเรียกร้องความยุติธรรมจากรัฐบาลญี่ปุ่น เกี่ยวกับระบบการค้าประเวณีขนาดใหญ่ที่จัดตั้งขึ้น ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิญี่ปุ่น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การประท้วงรายสัปดาห์นี้จัดขึ้นทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรง หน้าสถานทูตญี่ปุ่นในกรุงโซล จนถึงตอนนี้ปัญหานี้ก็ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ หวังว่าการนำเสนอครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อย 들어주셔서 감사합니다.